สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ว่างๆนะครับ เดี๋ยวเราผมมีเหรียญ มีอยู่ อยากจะให้ดูคือมีอยู่รุ่นหนึ่ง อันนี้ผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อหนึ่งที่ว่าผมนับถือมาก เป็นเหรียญหลวงปู่จำปานี่นะ รุ่นหนึ่ง รุ่นสองจะนิยมมาก วันนี้ผมจะมาให้ดูรุ่นนี้ ผมจะมาสอนให้ดูนะ ถ้ารุ่นสองหลวงปู่จำปาวัดสาลีโข ดูกันยังไง ดูกันยังไงไม่ว่าจะเหรียญสึก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าดูกันยังไง จะเจอแล้วจะซื้อกันได้ไง โอ้เพลงก็มันมากเลยเนี่ย น้องแอดมินเปิดเพลงแบบว่า น่าสั่งเบียร์สักเหยือก เดี๋ยวผมจะมาให้ดูก่อนเลยนะ หากล้องแป๊บนะครับ นี่เป็นเหรียญหลวงปู่จำปานะเดิมๆเลยนะ นี่ครับเบสิกเหรียญทั่วไปนะครับเป็นเหรียญปั๊ม เป็นเหรียญปั๊มเราก็จะดูเนี่ยเห็นไหม เสี้ยนโอ้โหเดี๋ยวผมหาโฟกัสก่อนนะ เห็นไหมครับเสี้ยนเหรียญตามขอบเหรียญ basic เลยนะจะต้องดูก่อน basic อันนี้กระไหล่ทองกระไหล่ทองก็ต้องแห้งนะครับ เห็นไหมเสี้ยนเห็นไหมคำว่าพ่อจำปาเห็นไหมตามเนี้ยเห็นไหม เสี้ยนนี่จะวิ่งกันเป็นเส้นเส้นเลย ตามเนี้ยเห็นไหม อันนี้คือ basic เหรียญแล้วธรรมชาติความเก่าเป็นยังไง ดูสนิมสิครับ ดูสนิมนะเนี่ย สนิมเขียวดูเนื้อ โลหะ อันนี้ basic ดูทอง เห็นไหมเสี้ยนวิ่งตามเสี้ยนปั๊มต้องมีเสี้ยนนะ เห็นไหมในตามซอกคงซอกแขนยังคมมากครับ basic เหรียญดูสีเหรียญ แล้ว ตำหนิที่ว่าผมเคยเจอมานะ ใช้คำว่ามีแทบจะทุกเหรียญ แต่ที่ผมเจอมามีทุกเหรียญเลย ถ้าเจอแบบนี้ปุ๊บแท้เลย ซื้อได้เลยนะ เอาผมเอาเหรียญที่ไม่เลี่ยมดีกว่า นี่ ผมจะให้ดูตำหนิเหรียญนะ หลวงปู่ต้องมีนะ ไม่ว่าจะสึกหรือไม่สึกมีทุกเหรียญนะครับ นี่มีจุดนี้หนึ่งจุด แล้วก็จะมีขีดตรงนี้ขอบเหรียญ3ขีด ดูเหรียญที่ว่าสึกมาก ก็ยังเห็นนะ ไม่ว่าสึกขนาดไหนนะ โฟกัสไม่ นี่เห็นไหมครับก็ยังอยู่เห็นไหมนี่จุดตรงนั้นก็ยังมองเห็น รอยขีดอาจจะมองไม่เห็นนะนี่นะแต่เบสิกเหรียญชัดเจนนะฮะ หลวงปู่จำปานี่เป็นตำนาน หลังดำลูกศิษย์หลวงปู่สุขนะครับ เนี่ยเห็นไหม สงสัยแอดมินมันจะเปิดคอนเสิร์ตให้ผมว่ะ เห็นไหมครับ จุดตรงนี้ต้องมีแล้วขีดตรงนี้ไม่ว่าจะสึกขนาดไหนยังเห็นนะ ผมจะหาที่ว่าเหรียญที่ว่าเลี่ยมมาว่าเปิดจริงๆก่อน ผมจะให้ดูไงว่า มันมีทุกเหรียญจริงๆเนี่ยอ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหม อันนี้ตำหนินะเหรียญขอบนี่มี3โหผมไม่ไหวกับเพลงละเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไปหา เต้นก่อนดีกว่า เปิดมันขนาดเนี้ย เหรียญหลวงปู่จำปานะครับเหรียญหลวงปู่จำปาวัดสาลีโขจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นเหรียญหลักอีกเหรียญหนึ่ง ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ใครมีส่งมาขายผม ใครมีแบบนี้ แบบนี้ พิมพ์แบบนี้ แบบนี้ตำหนิแบบนี้จุดตรงนี้ สภาพไหนก็ได้แบบนี้ พิมพ์แบบนี้จำพิมพ์ไว้นะครับ ตำหนิหลังมีอะไรบ้างมีจุดตรงนี้ตรงนี้3ขีดจะเหลือหรือไม่เหลือ จะสภาพไหน จะสภาพนี้ หรือแบบนี้ หรือจะสวยแบบนี้ ส่งมาขายผมครับ ผมรับเช่าทุกสภาพเหรียญหลวงปู่จำปาวัดสาลีโข นอกจากจะมีนี่เขาจะมีพิมพ์นี่พิมพ์สมเด็จ แต่วันนี้ผมจะยังไม่พูดถึงครับพิมพ์พระปิดตา แต่ถ้าเจอพิมพ์แบบนี้ รีบส่งมาเลยนะครับ สวยๆหลักแสนนะพิมพ์นี้คือรุ่นหนึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะมาสอนดูสวยๆหลักแสนผมรับเช่า นี่นะครับจำพิมพ์ไว้แล้วแบบนี้รุ่นหนึ่ง แบบนี้รุ่นสอง แบบนี้สวยๆหลักแสนนะครับสวยๆหลักแสนส่งมาเลย ส่งมาผมรับเช่าถึงที่ โอเคครับวันนี้ไว้เจอกันใครมีอยากขาย ส่งมาครับ รับซื้อรับเช่าทุกสภาพไว้เจอกันครับ ติดตามได้ที่ Facebook NKK ดอยพิษณุโลก NKK ดอย โดยผมดอยพิษณุโลกสวัสดีครับ